สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CTH News นะคะประจำวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2557 นะคะกับคุณณรงค์วรพรธนา และดิฉันวิไลลักษณ์สุขเกษมนั่นเองค่ะ
ครับผม
วันนี้มีหลากหลายประเด็นนะคะคุณณรงค์ที่จะนำเสนอนะคะในจังหวัดนครราชสีมาเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดนครราชสีมาของเราค่ะ
ครับผม
เอาละมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะไปที่อำเภอพิมายค่ะสาธารณสุขอำเภอพิมายนะคะออกมาเตือนพี่น้องประชาชนให้ระวังโรคไข้เลือดออกในช่วงของฤดูฝนค่ะ ทางด้านนายไพศาลจันทวลีนะคะนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาออกมาเตือนประชาชนนะคะให้ระวังไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคไข้เลือดออกค่ะที่มากับฤดูฝนหลังพบว่าในช่วงนี้นะคะสภาพอากาศในพื้นที่แปรปรวนโดยในช่วงกลางวันจะมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดและในช่วงบ่ายจะมีฝนตกลงมานะคะส่งผลทำให้เด็กและผู้สูงอายุปรับสภาพร่างกายไม่ทันค่ะจึงทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันและรักษาสุขภาพของตนเองในช่วงฤดูฝนทางสาธารณสุขอำเภอพิมายจึงฝากเตือนให้ประชาชนหมั่นรักษาสุขภาพของตนเองและควรหลีกเลี่ยงการขับรถฝ่าสายฝนโดยเฉพาะประชาชนที่ชอบขับรถจักรยานยนต์ฝ่าสายฝนหากมีความจำเป็นต้องขับรถฝ่าสายฝนนะคะก็ให้เตรียมเสื้อกันฝนปกคลุมร่างกายเพื่อป้องกันละอองฝนอาจทำให้เจ็บป่วยได้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะที่จำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางสายฝนนั้นควรใส่เสื้อกันฝนปกคลุมร่างกายให้มีความอบอุ่นอยู่เสมอค่ะหรือว่าหากพบว่าประชาชนคนใดนะคะเจ็บป่วยรู้สึกไม่สบายให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อให้คุณหมอนะคะตรวจรักษาและหากว่าตนเองมีอาการไอหรือจามนะคะก็ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยปิดปากเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดค่ะแล้วก็ถ้าหากว่ามีอาการอย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะคะก็ควรที่จะระมัดระวังตัวเองด้วยการกินร้อนช้อนกลางและหมั่นล้างมืออยู่เสมอค่ะเพื่อป้องกันแล้วก็รักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงเนื่องจากในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนส่งผลทำให้เด็กและผู้สูงอายุมักจะเจ็บป่วยได้ง่ายอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านนายไพศาลจันทวลีค่ะนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอพิมายก็ยังได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่าในพื้นที่ของอำเภอพิมายค่ะยังไม่พบประชาชนคนใดที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าโรคไข้เลือดออกแต่อย่างใดค่ะ ก็เรียกได้ว่าต้องระมัดระวังกันพอสมควรนะคุณณรงค์เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะยุงบ้านเท่านั้นนะที่เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกยังมียุงสวนยุงป่าอีกด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ก็มาที่ข่าวถัดมาครับมาติดตามกันที่รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาครับตรวจประเมินโครงการโรงพักเพื่อประชาชนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอโชคชัยครับผม โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาตรวจประเมินผลตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชนครับของสถานีตำรวจภูธรโชคชัยก่อนที่จะมีการประกาศรับรองให้เป็นโรงพักเพื่อประชาชนประจำปีงบประมาณ 2557 ครับในส่วนพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา โดยที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอโชคชัยครับจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกกอบเกียรติวงศ์สุเมธรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาครับในฐานะประธานคณะตรวจประเมินผลตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจภูธรเพื่อประชาชนหรือโรงพักเพื่อประชาชนครับคณะที่1ครับของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางมาเป็นประธานในการตรวจประเมินผลตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชนประจำปีงบประมาณ 2557 ครับของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพันตำรวจเอกบรรพตมุ่งขอบกลางครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโชคชัยนำข้าราชการตำรวจในสังกัดร่วมให้การต้อนรับ โดยพันตำรวจเอกกอบเกียรติวงศ์สุเมธครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้มีนโยบายเร่งด่วนที่จะพัฒนาสถานีตำรวจในสังกัดทั้ง51 สถานีครับโดยเน้นให้ทุกสถานีเป็นโรงพักเพื่อประชาชนดังนั้นครับในฐานะที่ตนเป็นประธานคณะตรวจประเมินผลตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชนหรือโรงพักเพื่อประชาชนครับคณะที่1จึงได้เดินทางมาตรวจประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของสถานีตำรวจต่างๆในสังกัดทั้งหมดโดยเน้นการทำงาน5ด้านอาทิด้านการควบคุมและ จัดการจราจรครับด้านพัฒนาบุคลากรด้านบริการทั่วไปด้านอำนวยความยุติธรรมครับและด้านรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนทั้งนี้ครับข้อมูลที่ได้จากการตรวจประเมินจะนำไปรวบรวมสรุปและรายงานให้พลตำรวจตรีพงเดชพรหมวิจิตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมารับทราบเพื่อที่จะได้มีการประกาศรับรองให้เป็นโรงพักเพื่อประชาชนประจำปีงบประมาณ 2557 ในส่วนพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาต่อไป ครับผม
ก็เป็นในส่วนของโรงพักเพื่อประชาชนนะคะแล้วก็คงจะมีการบูรณาการไปยังสถานีตำรวจภูธรในอำเภออื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรูปแบบของการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น บทบาทนะคะของชาวนาภายในจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ตอนนี้นะคะก็ได้มีการแห่ทำนาปีกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตำบลเฉลียงและก็ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเฉลียงตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งมีพื้นที่อยู่ในเขตชลประทานของเขื่อนลำแชะต่างเร่งทำการตีแปลงนานะคะและปักดำต้นข้าวเพื่อเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปีประจำปีฤดูการผลิตที่ 2557 ถึง 2558 ไปแล้วนะคะกว่า 1,000 ไร่เลยทีเดียวหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำมูลบนลำแชะได้เริ่มทำการส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีภายในเขตพื้นที่ชลประทานตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2557 ที่ผ่านมาโดยทางเขื่อนลำแชะนะคะได้ส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปีในช่วงนี้ประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะขณะที่ชาวนาภายในเขตชลประทานต่างก็เร่งสูบน้ำเข้าที่เก็บไว้ในคลองธรรมชาติที่อยู่ใกล้เคียงกับนานะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกโดยทันทีเช่นเดียวกันทางด้านนายพิพัฒน์นิ่มเจริญนิยมนะคะหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำมูลบนลำแชะซึ่งดูแลการจัดการน้ำในเขื่อนลำแชะเปิดเผยว่าขณะนี้มีปริมาณน้ำล่าสุดภายในเขื่อนลำแชะอยู่ที่ประมาณ150ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณร้อยละ64ของความจุทั้งหมดที่275 ลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่พอมากพอที่จะส่งให้เกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกข้าวนาปีไปตลอดฤดูการผลผลิตนี้ซึ่งทางเขื่อนจะทำการส่งน้ำให้กับเกษตรกรไปจนกว่าฤดูการเพาะปลูกจะสิ้นสุดโดยจะมีการปรับแผนการส่งน้ำเป็นระยะระยะตามสถานการณ์ในพื้นที่ว่าจะมีสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงหรือมีฝนตกชุกต่อไปหรือไม่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขื่อนลำแชะเนี่ยเป็นเขื่อนที่มีปริมาณน้ำค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานก็คงจะมีการกักตุนน้ำเพื่อที่จะรองรับในส่วนของถ้าหากว่ามีฝนทิ้งช่วงในช่วงไหนก็จะได้มีปริมาณน้ำเพียงพอในการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม มาที่ข่าวถัดมาครับเราจะมาอยู่ที่กิจกรรมการประกวด มิสนครราชสีมาเพื่อจะเป็นทูตกีฬาในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 43 ที่จังหวัดนครราชสีมาเราเป็นเจ้าภาพในปีนี้ครับผม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาจัดงานแถลงข่าวการประกวดมิสนครราชสีมา เกมเพื่อทำหน้าที่ทูตกีฬาครับผม วันนี้ครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาจัดงานแถลงข่าวการประกวดมิสนครราชสีมาเกมเพื่อค้นหาตัวแทนสาวงามทำหน้าที่ทูตกีฬาและเป็นผู้ถือป้ายประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดที่เข้าร่วมโครงการครับ ในการแข่งขันครับทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 43 นครราชสีมาเกมและการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 33 หรือ CTHKORAT CABLE โดยมีนายธงชัยเลือดุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.วิเชียรฝอยพิกุลครับรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐกิจอินสวรรค์ครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมแถลงข่าวณห้องประชุมดร.สวนิช เสานานนท์ครับ โดยการจัดการแถลงข่าวการประกวดมิสนครราชสีมาครั้งนี้ครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ค้นหาสาวงามที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาโดยคัดเลือกให้มีผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายจำนวน 77 คนมีผู้ได้รับตำแหน่งมิสนครราชสีมาครับ 1 ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 1 1 ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 3 ตำแหน่งครับรวม 5 ตำแหน่งซึ่งผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดนั้นจะได้ถือป้ายประจำทั้ง77 จังหวัดทั่วประเทศครับและยังร่วมกิจกรรมต่างๆในกีฬาแห่งชาติและกีฬาคนพิการที่ทางจังหวัดนครราชสีมานั้นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีนี้ครับโดยจะทำการเปิดรับสมัครผู้เข้าประกวดตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2557 ครับและมีการประกวดรอบตัดสินณ MTC Hall The Mall นครราชสีมาโดยผู้เข้าประกวดจะต้องเป็นสุภาพสตรีครับโสดอายุระหว่าง 16 ถึง 25 ปีและมีภูมิลำเนาศึกษาหรือทำงานอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งผู้ผ่านเข้ารอบทั้ง 77 คนครับจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทูตกีฬาทั้งนี้ครับผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลเป็นเงินสดจำนวน 30,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสดจำนวน 20,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายครับโดยวันประกวดรอบสุดท้ายนั้นผู้เข้าประกวดจะต้องสวมชุดตะเบงมานซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองและชุดกีฬาที่กองประกวดนั้นจัดให้เพื่อสวมใส่ในวันประกวดรอบสุดท้ายครับผม
นั่นก็เป็นในส่วนของกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดนครราชสีมานะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ
ครับผม ครับ
ช่วงหน้าเรามีเสียใจบุญนะคะที่ได้มีการมอบเงินกว่า 2 ล้านบาท เพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการแพทย์ จะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ครับผม